ความทรงจำครั้งสุดท้ายหลังจากฟื้นขึ้นมา คนที่เข้าไปช่วยเธอเขาได้รับบาดเจ็บจากแผลถูกไฟไหม้ใบหน้าเสียโฉมเนื้อตัวมีแต่รอยแผลจะไม่กล้าพบเจอผู้คนและขอร้องคุณพ่อคุณแม่ของเขาว่าอย่าพากลับมาที่บ้านไร่แห่งนี้อีก จนถึงวันนี้เธอยังไม่มีโอกาสได้ขอบคุณเขาอีกเลยเขาเป็นอีกคนที่เรียกเธอน้องอัน ร้องไห้ทำไมครับ ปัทภีเอ่ยถามพร้อมกับยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาให้ ไม่ร้องนะไม่ได้เจ็บมากมายสักหน่อยแค่ข้อเท้าพลิก คำปลอบโยนของอีกคนเหมือนมีดกรีดแทงหัวใจเพราะคนที่หายไปจากชีวิตเคยพูดแบบนี้กับเธอเมื่อครั้งเธอวิ่งล้มอยู่ในสวน สายตาของเขาในวันนี้ก็ไม่ต่าง วงแขนแข็งแรงข้างหนึ่ง อบแผ่นหลังคนร้องไห้ตัวโยนเข้ามาแนบในอก ฝ่ามือลูบหัวไหล่ปลอบโยน คุณพูดเหมือนใครคนหนึ่ง เสียงสะอื้นเอ่ยขึ้นอยู่ในอก คนเรามีโอกาสพูดเหมือนกันได้ถ้าสถานการณ์คล้ายกัน นั่นสิจะเหมือนกันได้ยังไงในเมื่อใครคนนั้นจากฉันไปตั้งนานแล้ว ฉันไม่มีโอกาสแม้แต่จะขอบคุณหรือขอโทษเขาเลยทั้งที่เขาเป็นคนช่วยชีวิตเขาและชีวิตตัวเองเพื่อฉัน ความรู้สึกผิดยังท่วมท้นในหัวใจ